เราจะพูดกับผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะพูดกับมติชนพูดกับเนชั่นไม่ว่าจะพูดกับใครเราก็พูดเหมือนเดิมเพราะจุดยืนเราเหมือนเดิมนะครับ ถ้าวันนี้ได้พูดกับคุณอภิรัตน์นะว่าถ้าวันนี้ได้พูดกับใครก็ตามก็พูดเหมือนเดิมเพราะเราเชื่อแบบนั้นเราเชื่อว่าสังคมไทยมาไกลเกินกว่าที่จะมีรัฐประหารประชาธิปไตยแล้วรัฐประหารและประชาธิปไตย สลับกันไปอย่างนี้ จะมีอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ครับคำถาม นะครับผมคิดว่าเรามาเกินกว่าเกินกว่า ที่จะอยู่ในวังวนแบบนี้แล้วจำเป็นจะต้องปลดล็อกวังวนแบบนี้เอานายทหารทั้งหมด กลับเข้าสู่กรมกอง ป้องกันไม่ให้ประเทศไทยมีรัฐประหารอีกในอนาคตให้ได้ผมก็ต้องเรียนว่าไม่ได้ฝากถึงท่านผบ.ทบ.อย่างเดียวแต่ฝากถึงทุกคนกลับมาเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยกลับมาเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาร่วมกันเถอะครับ ไม่มีใครคิดร้ายต่อสังคมหรอกครับทุกคนคิดดีร่วมกันทั้งนั้นอย่าสร้างความแตกแยกให้กับประชาชนเราก็รู้ว่ามีหน่วยข่าวกรองทหารเยอะแยะไปหมดที่พยายามปลุกปั่นประชาชนให้เกลียดกันเองหยุดทำเถอะครับ นำประชาธิปไตยกลับคืนสู่สังคมเถอะครับ